เอาละครับเดี๋ยวเราถึงคู่ที่2ก็ยังอยู่ในคู่มวยรอบนะครับแต่ว่าคู่นี้กับทางด้านคู่ชกของใบเตยเนี่ยเป็นมวยมาแทนนะครับเพราะว่าคู่ชกของใบเตยนั้นถอนออกไปครับเลยให้ทางใบเตยนั้นผ่านเข้ารอบ2ไปอย่างแน่นอนแล้วครับเป็นนักชกมาจากจังหวัดสตูลครับใบเตยโฮมสตูลครับนี่อายุ15 ปีครับสูง156 เซนติเมตรครับ ชกไปแล้ว12 ครั้งครับชนะ10 แพ้2ครับวันนี้เจอนักชกที่มาแทนครับจากสุราษฎร์ธานีกับชบาทองทนวิชัยครับอายุ15 ปีเท่ากันครับสูง162 เซนติเมตรครับและก็ชกมาแล้ว28 ครั้งครับชนะ17 แพ้11ครับแม่คู่นี้มีการต่อน้ำหนักกันให้ด้วยครับใบเตยมา105ตามพิกัดของมวยรอบครับส่วนทางด้านชบาทองมา108 ปอนด์ครับ แต่ว่าทางคู่เดินมาต่ำกว่าพิกัดนะครับ ใบเตยนั้นดูเหมือนจะมาประมาณอยู่105 ปอนด์ครับส่วนชบาทองมา106ครับ ต่อ108มา106ครับเพราะว่าเต็มที่แล้วครับ เอาแล้วก็มาดูครับว่ามวยแทนที่ต่อยแล้วไม่กดดันกับอย่างชบาทองถอนพิชัยครับจากสุราษฎร์ธานีแม่จะทำได้ดีหรือไม่ครับเพราะว่าวันนี้เจอกับใบเตยโอมสตูลนี่ถือว่าเป็นแม่ตัวเต็งเลยครับ หลังจากที่ไฟหลังสุดกับแม่เป็นฝ่ายชนะทางด้านเพชรมริสาชนิดหักปากกาเซียนครับขึ้นเป็นเต็งหนึ่งของรายการนี้เลยครับที่จะคว้าแชมป์มวยรอบ เพชรหนุ่มน้อยเอกเมืองนนท์กับในพิกัด105และ106 ปอนด์ครับ ต้องดูว่าจะมีฟ้าผ่าหรือไม่ครับแม่เพราะได้ใหญ่ครับแล้วก็ประสบการณ์ก็ชกมามากกว่าด้วยครับ ชกมาประมาณ20กว่าครั้งแล้วครับสำหรับทางด้าน ชบาทองครับ
ชบาทอง
ทางด้านน้ำเงินนะครับ โอ้โหแต่ว่าใบเตยนี่บอกว่ายิ่งชูฟอร์มยิ่งแกร่งครับ
มา ไฟล่าสุดของแกครับ เข้าตากรรมการเหลือเกิน
โอ้โห
<laughs> ต้องบอกเข้าตาท่านผู้ชมครับ
คือบอกว่าเป็นในตลาดหลักแต่เป็นโรงหลายช่วงตัวครับแต่ว่ามาพลิกกับชนะนกดูเหมือนจะยกที่2ครับ ยกแรกนั้นดูเนี่ยเหมือนกับสู้ไม่ได้เลยครับ แต่พอยก2เท่านั้นแหละครับแหมฟ้าผ่ากลางเวทีครับ ตายเกลื่อนครับ วันนี้ก็ดูก็ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเพชรมาริสาจบครับทางด้านใบเตยนั้นเข้ารอบไปแล้วแน่นอนครับวันนี้ผลไม่ว่าจะออกมาแพ้หรือชนะครับ ส่วนทางด้านชบาทองก็เช่นกันครับวันนี้เธอมาเป็นมวยแทนกับความกดดันไม่มีครับโอ้โหดูว่าจะเป็นอย่างไร
ตอนนี้ ก็ถือว่า ตอนนี้ในสายนี้นะ ใบเตยอันดับหนึ่ง แล้วก็เพชรมาริสาอันดับสอง
ใช่ครับ
สองคน แล้วอีกสายหนึ่ง
อีกสายหนึ่งก็มีทางด้าน อะไรสิทธิ์นินดำนะ
ปัต
ปัตมา
มานี่ชนะหนึ่ง
ใช่ครับชนะไปแล้วก็รออีกนัดหนึ่งครับก็จะรู้ว่าใคร
แล้วก็ อีกคนทั้งกัลยา
กัลยาครับ
ก็ชนะหนึ่ง
ไปเจอกัน คนชนะเข้ารอบไป คนแพ้ก็มาลุ้นกับคนที่ ชนะในที่แพ้ทั้งคู่ครับ ก็จะได้ทั้งหมด4คนเข้าสู่
การมันมี
รอบรองชนะเลิศ
ดีน่าก็ยัง
ดีน่าก็นั่นแหละดีน่าต้องชนะครับนัดท้ายครับดีน่าจะไปเจอกับ
ได้อีกทีนึงนะ
เพชรสายรุ้ง สวิรชัยครับ
ใช่ใช่ใช่
เอาละครับก็ถือว่า วันนี้2คนได้แน่นอนแล้วครับคือเพชรมาริสากับใบเตยครับ เข้ารอบ4คนหรือว่ารอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้วครับ
แต่ว่าครูสวยด้วยกันทั้งคู่นะครับอาจารย์
แต่ถ้าให้ทำนายทายทักว่าคนที่เข้ารอบต่อของอีกสายนึงก็น่าจะเป็นทางด้าน กัลยา กับปัตมา แต่ว่าตัวสอดแทรกก็คือทางด้าน
ดีน่า
ดีน่าเอาละครับนั่นแหละครับ
ถูกต้องครับ
เอาละครับดูครับความใหญ่ของทางด้าน แชมบาทองจะเป็นผลให้ทางด้าน
พูดถึงดีน่านะอาจารย์นะวันนั้นนี่กินหมดทุกอย่างเหมือนกันครับ กินหมดทุกอย่างเลย แล้วก็เจอเหมือน
ฟ้าผ่าไฟช็อต
รถผ้าป่ามาวนเวียนอยู่แล้วครับ
เอาละครับนี่จะบอกว่าแม่ก่อนปล่อยตัวนี้ในตลาดหลักทรัพย์ก็ทางด้านใบเตยคนนี้ครับโอ้โห ไปหลายช่วงตัวเลยครับ
เนี่ยต้องบอกว่าชูความดีมาโดยตลอดครับ Baitoey Ohm Satun พูดถึงมวยรอบนี้ก็เสียดายของไอ้นะอาจารย์นักค่ายโยธรักษ์
ใช่
ที่ชนะนกมารวดเลย
มีแผลเก่าครับที่เคย เป็นอุบัติเหตุครับตรงข้อเท้าครับ
ต้องถอดไปอ่ะเสียดายจริง คือตอนนั้นขึ้นเต็งหนึ่งเลยนะอาจารย์นะแต่ชนะนกทุกครั้งเลย
ใช่ครับ
มาแล้วครับ
เอาแล้วครับความใหญ่นี่แหละครับความใหญ่ครับ
ดูใหญ่นะครับ ดูใหญ่เลยครับชบาทอง
โอ้โห
แล้วเป็นมวยจังหวะ
เป็น
หนักหน่วงรุนแรงด้วยครับ
มวยแข้งด้วยครับ
มานี่ครับมา
เอาแล้วครับโอ้โห
เข้ารอบก็จริงครับแต่ว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับ
<laughs> เอาละครับประกบออกมาวันนี้เพื่อให้สนุกเท่านั้นแหละครับ ได้ลุ้นได้ดูครับ ถ้าต่อยตามพิกัดแม่ถือว่าใบเตยชนะแน่ครับแต่ถ้ามีการต่อยอย่างนี้ครับ
โอ้โหแข้งขวาครับ
โอ้ต่อยพิกัดอย่างนี้ถือว่าสนุกครับนี่แหละครับไม่ได้แน่นอนด้วยแน่นอนอะไรครับยังต้องลุ้นเอาละครับวงใน
แม่จะแย่งอาชีพใบเตยหรือเปล่าโอ้โหแกแม่นี่ครับไม่รอช้าค้รับ
โอ้โอ้ โอ
แม่กรรมการสับชกแกใส่เลย
ศอก
เขาเรียกบอก
เก่งโอ้โห
มวยมีวินาทีทองครับ
พอเริ่มมาแล้วนั่นแหละครับนี่แหละครับใบเตยแต่วงในของทางด้านชบาทองก็สู้เต็มที่ครับโอ้โห ถือว่าจับได้เปรียบแม่แต่เด้งเข่าครับทางด้านใบเตยเด้งเข่าเด้งเข่าแม่เอาเลยครับโอ้โห
ว่า คู่นี
แม่คู่แรกนี่โอ้ยยกแรกใส่กันเลยครับ วัดให้รู้ดีรู้ชั่ว้
โอ ย
เอาเลยครับ ผลัดกันทำผลัดกันรุกผลัดกันรับอะไรอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ต้องบอกว่าผลัดกันได้ผลัดกันโดดครับ หมดยกครับโอ้โห
โอ้โห
สุดมันเลยครับ
สนุกเลยครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ โอ้
แม่หมัดโอ้โห
มา
เต็มใบหน้าเลยครับหมัดฝาของทางด้านชบาทอง แต่วันนี้ครับเจอเด้งตี แทงยัดไส้ด้วย เจอดักเข่าโอ้โหเสียบก็เต็มท้องครับ นี่ครับโอ้โหเข่าในของทางด้านใบเตย พยายามจะฟันศอกอีก
มา แฟนมวยให้การตอบรับ สุดยอดครับ Patong Fight Night ครับมา โปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับสมนึกพัฒบุรี มาคนนี้น่ารักอาจารย์ <laughs> สู้มือกล้องไม่ได้ครับ
อ่ะถือว่าคู่นี้ยังมีลุ้นนะครับ ผลแพ้ชนะยังมีลุ้นครับว่าใครจะชนะนะครับ ส่วนเข้ารอบนั้นไม่มีผลแล้วครับดูครับว่าแม่มวย ที่บอกมาแทนจะแม่ทำให้ใบเตยนั้นเสียสถิติหรือเปล่า นี่แหละครับความใหญ่ครับดูว่ายิ่งต่อยยิ่งใหญ่ครับ โปรยคนนกรถใหม่คนมาแบบปล่อยๆครับ เอาแล้วครับ โอ้โหโอ้ยมีแข้ง
มาดุดันเลยครับมาวงในครับ
นะ จับได้เปรียบด้วยนะครับแต่ว่านี่แหละโอ้โห
มาแต่เด้งครับ
โอ้เด้งตีเลยครับมา ดูครับโอ้โหนี่แหละครับมาใบเตยตัวจริงครับ
อ้าว
เล็กกว่าแต่ว่านั่นแหละครับเข้าในเหนียวแน่นแข้งขวา
มาพันแกร่งเลยครับพันแกร่งครับ Baitoey Ohm Satun ครับ
นี่ก็จากมานอกสายตานะครับ
ต้องโชว์ให้สมเป็นเต็งหนึ่งตัวจริงแหละครับมา
โอ้โห มาดูโอ้โหเนี่ยครับแม่พลิกมาแล้วก็ตีเข่าขวาเข้าไปอีกครับ โอ้โหนี่แหละครับผมบอกว่าแม่คำว่าเต็งหนึ่งนั้นไม่ได้มาง่ายๆครับต้องดูฝีมืออย่างนี้ด้วยครับ ทั้งเรี่ยวแรงทั้งฝีมือครับ
ขยับเจอที่ครับ
ทำความยาว ของทางด้านชบาทองครับถ่ายลูกทีบไว้ก่อนครับแต่ว่าเจอแข้งขวายังบล็อกไว้ได้แต่ว่าวงใน
เอาละครับ
โอ้ย
ตอนนี้ทีฉันแล้วครับทีฉันมาแล้วครับ
โอ้โหดูครับแม่ โยกเลยครับโยกโยกเขย่าก่อนตีครับ
นี่ครับมา
นี่ครับโอ้โหดูดันอย่างนี้ครับ
เขาบอกขุน เข่าครีมล็อกโพแก้วผลจากชลบุรีครับแบบนี้ครับโอ้โห
โอ โอ้โห
มากรรมการเตะไม่ได้นะกรรมการห้ามเตะ
เอาละครับ โอ้โห
อ้าวหมดยกหมดยกครับ
หมดยกที่สองนะครับ
คือจังหวะยัดไส้ของแกครับแล้วก็ มันพลาดลงมาต่ำนิดหนึ่งครับอาจารย์ อาจารย์โสพลใจหายวูบเลย
อายุยังไม่เกิน15ด้วยนะครับโอ้โหอาจารย์สุพลยิ้มเลยครับไม่กล้าทำหน้าที่กรรมการให้สมบูรณ์แบบ
เวลาไอ้นี่มันจะดังนะอาจารย์นะ คุกคุกคุกเนี่ย มา เด้งครับ โอ้โหนี่ครับเขย่าเขย่าแล้วเด้งครับ มา
แต่ละชุดแต่ละดอก
นี่ครับจังหวะตั้งคานะครับแล้วมัน
มันถลายขึ้นไป
ไหลขึ้นมา
ถลายขึ้นจากบนไปล่างครับ จากล่างไปบนครับ
ล่างใช่ใช่ใช่
ก็เลยไม่โดนนิดนึงนะครับนิดนึง
คือที่จริงนะคือกระจับของผู้หญิงคือพยายามหาแบบของผู้หญิงโดยตรงนะอาจารย์
ของมวยสองเล่นมีครับ
คือมันมีอ่ะครับมันมีอยู่แล้วผม
เดี๋ยวจะต้อง
เห็นหลายๆค่ายนะ
ปรึกษา กับผู้บริหารก็ว่าอย่างน้อยต้องสั่งมาครับเพราะว่าเราเริ่มมีมวยหญิงเกือบทุกรายการ
<laughs> นี่น่ารักเหลือเกินครับ so cute
<laughs> ที่ถ่ายทอดไปทั่วโลกนะครับ
<laughs>
โอ้ทางบ้านอาจจะเห็นก็
เออเฮ้ย
หลายคนอาจจะเห็นว่ากลับมากูเบิร์ดหัวมึงแน่
<laughs> ผมมาแล้วป่าตองไฟไนท์ครับ
มาถึงเมืองไทยแล้วครับเพราะว่า ซีมวยไทยซีไทยแลนด์ อ่ะยกที่3 โอ้นี่บอกว่าแม่ใครที่จับฉลากในรอบต่อไปมาเจอกับใบเตยนี่ ถ้าซ้อมไม่ถึงลูกต้องซ้อมต้องเกินร้อยด้วยกับทรงอย่างนี้ครับ
ก็คือ
โอ้
ในรอบ4คนสุดท้ายนี้จับฉลากเลยใช่ไหม
จับฉลากครั้งครับ
จับใครเจอใครแล้วก็เข้าชิงเลย
ครับ เสี่ยงดวง
เสียงดวงเลย
โอ้โหนี่ตัวใหญ่แกขยโยกแม่ เป็นม้าดีดกะโหลกเลยครับ
ตอนนี้ก็บอกว่าใครๆก็ไม่อยากเจอเพชรมาริสา
โอ้ย
และก็ไม่อยากเจอใบเตย
โอ้สองคนนี้เลยครับถือว่าไม่โอกาสที่จะถ้าไม่โชคร้ายจับฉลากเจอกันก่อนในรอบสี่คนท้ายน่าจะเป็นคู่
จะเป็นคู่ชิงใช่
ชิงแหละครับแล้วก็จะเป็นการล้างตาด้วย นี่เราบรรยายตามภาพคือตั้งผลยังไม่จบครับแต่ถ้าให้ทำนายนะครับก็น่าจะมาไปถึงจุดนั้นแหละครับแต่ยังไม่แน่ครับดูว่าแม่เริ่มกระตุ้นขึ้นมาเหมือนกันครับทางด้านชบาทองเริ่มจะแทงได้บนกระโดดท้ายมีเสียงเฮขึ้นมาแต่หลังจากนั้นเนี่ยครับ
ครับผม
โอ้โห ความแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมทุกอย่างมีหมดเลยครับไม่ได้มีเกร่งไม่ได้มีนั่นอย่างเดียวนะก็มีทั้งหลักมีทั้งเหลี่ยมครับ โอ้แล้วก็หัวใจบอกว่าแม่ ตกบางทั้งนี่ครับหมัดก็มีแข้งก็มีเข่าก็มีครับโอ้ครบเครื่องเรื่องมวยไทย
โอ้โห ยั
โอ้โหเอาเลยครับยืนตัวแข็งเลยครับ
ดครับมา
ยืนตัวแข็งเลยครับมายังบังไว้ได้โอ้โหแต่นั่นแหละครับแม่ค่อย
แกบอกฟ้องกรรมการก็บอกยังไงดี
ค่อยเฉาไปเฉาไปครับ เอาละครับ พยายามจะเอาคืนแต่ว่าแม่ใบเตยนี่ไม่เป็นนัก ชกที่บอกว่าไร้ความปราณีจริงๆครับ เอาละครับเริ่มจะตีได้เหมือนกันเอาละครับจับได้ตีได้เหมือนกันครับ เอาละครับโอ้โหหมดยกที่3ครับ
ดูภาพช้าๆครับเด้งครับ ยัดเข้าไปครับโอ้ย ยัดไปอีกดอกครับ เจอกันไป2 เมตร พยายามจะคืนด้วยแข้งซ้าย แข้งขวาครับ โอ้โหศอก มา ทีมงานสอนพี่ชัยครับ มา เหนื่อยเลยครับต้องบอกว่าเหนื่อยเลยครับยาฉีดอาจจะมาแล้วครับแบบนี้ครับมานี่ครับ มายาฉีดมาแล้วครับ เอาละครับมาดูในยกที่ 4 ครับยังร้อนแรงเหมือนเดิมครับ Baitoey Ohm Satun
เอาละครับยก4ครับแม่ปลายยกก็เริ่มมีเสียงเฮเหมือนกันครับทางด้านชบาทอง ต้องดูครับแม่เอาแล้วนี่ครับมหาเริ่มแรงขึ้นมา
จังหวะ แม่ได้ยาฉีดครับมียาฉีดครับ
เอาละครับแรงกระตุ้นมาแล้วครับทางด้าน
ยาฉีดก้อนใหญ่เลยครับ
แต่ว่านั่นแหละครับแม่จะออกฤทธิ์หรือเปล่าออกฤทธิ์หรือเปล่าครับแม่เจอ
มา
เอาแล้วตีได้เหมือนกันเริ่มฮึดขึ้นมาครับความใหญ่ความใหญ่
พยายามจะฮึด
ความใหญ่ครับ
พยายามจะฮึดขึ้นมาครับ แต่ว่าใบเตยดูครับ วิ่งเข้าใส่เลยครับ แกวิ่งเข้าใส่เลยครับโอ้โหแล้วจำด้วยศอกเกาะติดมายัดไส้ นี่ครับ ต่างคนต่างเด้งนะครับ
เอาละครับเริ่มจะมีเสียงเฮครับ ความใหญ่ของทางด้านชบาทองจะได้ผลหรือเปล่าครับลองดูครับรวมทั้งแง่ยาที่ฉีดไป เอาเลยครับว่าเจอเต็มแข้งเหมือนกัน
โอ้ ยแข้งครับ เอาล็อกแล้วดิ
แต่ว่าวงในนี่เลยครับแหมทีเด็ดทีขาดของทางด้านใบเตยโอ้โหทำมาเท่าไหร่คืนหมดเลยครับดอกนี้ เอาเลยครับไปเร่งให้เดินเต็มที่เลยครับทางด้าน ทีมงานของชบาทอง แต่ว่าวงในแล้วครับนี่โอ้โหทีเด็ดทีขาดตรงนี้ครับ
มา
แม่ โอ้เร่งแล้วทำท่าจะหมดเหมือนกันครับ เอาละครับเอาแล้วไม่ลูกถีบไว้
โอ้โห
ออกวืดออกวืดออกวืดมีหมัดมานี่แหละครับวืดซ้ายวืดฝา
มีทุกลูกครับใบเตยครับ
โอ้โหนี่แหละครับ ทำท่าจะเร่งขึ้นมาครับชบาทองพอเจอเข่าชุดในของทางด้านใบเตยเท่านั้นแหละครับโอ้โห
มีเวลาอีกหนึ่งยกครับ สำหรับ ชบาทอง
ก็ บอกว่าถ้าเป็นภาษามวยก็ลุ้นปาฏิหาริย์กัน
นี่
ถ้า มีโอกาสได้แม่วงนอกแบบเน้นๆไว้นี่ครับมาดอกนี้โอ้โหเป็นปลายเท้าครับโอ้ยถ้าเป็นแข้งโดนก็เป็นปลายเท้าถ้าเป็นแข้งนี่
โอ้โห โดนนะอาจารย์นะ
เป็นเรื่องอื่นเลยครับ
นี่
แต่หลังจากนั้นเลยครับแม่ทั้งต้นทั้งดอกครับใบเตยเอาคืนหมดเลยครับทบต้นทบดอกด้วยครับ
มาแกแกร่งจริงๆนะ ยิ่งต่อยแล้วบอกว่าโชว์ให้เห็นเลยว่ายิ่งแกร่งครับ นี่ถือว่าเป็นหญิงแกร่งเลยครับ ว่าผมดูแกถึงแชมป์แล้วนะอาจารย์นะ
โอ้ละครับ
<laughs> ไม่รู้นะ
มาลุ้นยกสุดท้ายครับว่าแม่สำหรับทางด้าน จากสุราษฎร์ธานีครับจะได้ชัยชนะกลับสุราษฎร์สกลหรือไม่ครับในนามของค่ายสนพิชัย นะครับหวังในยกสุดท้ายอยู่ที่ทางด้าน คนนี้ครับ <laughs> เชียฟอง
ว่า
<laughs> ยังไม่จบ
แกบอกเขาตีแบบโดนตรงนั้นของ
เอาแล้วครับแม่
แทงครับ
นี่แหละครับ โอ้โหโอ้ยนี่แหละครับพอวงใน
แต่แกไม่ให้กินเปล่าเลยอาจารย์
บอกวงในเท่านั้นเลยครับแม่จะตีแบบ
แกไม่ให้กินเปล่า คือแกตีปิดเสียงเชียร์น่ะ
โอ้โห โอ้โหเอาดูครับดู
นี่
โอ้โห
คือกลบเสียงเชียร์ไว้เลยครับ
แต่ว่าพอดังด้านชบาทองทำได้แต่เสียงก็หึมครับ
ท่านรองท่านรอง
กองเชียร์ท่านโรงเยอะครับนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับพอไปกลางยกได้แม่ ทำท่าจะบอกเลยครับว่าเมื่อแล้วครับ
คือนี่ครับแกไม่ใช่มวยหมัดด้วยครับ
ใช่ครับแกเป็นมวยแข้งมวยจังหวะฝีมือครับ
นะครับแกบอกพอแล้ว
โอเคสารภาพแล้วครับ
คือก็
เอาแล้วครับ
จะพอไม่พอไม่รู้ครับใบเตยที่ทรงนี้แหละครับ
บอกว่าผม หนูยังไม่เป็นครับ
ไม่รับรู้เรื่อง
หนูก็ไปตามเกมก็ไปตามเกมอ้าว
โอ้โดนบ้างโดนบ้างโดนบ้าง
เอาแล้วครับแม่ช่วงปลายยกแล้วครับ ก็ต้องบอกว่า ก็คงไปตามเกมแล้วครับ จะชนะ 100% ครับในรอบหนึ่งในรอบหนึ่งในรอบสองกับของทางด้าน ใบเตยครับ แต่ก็รอผลชี้ขาดนะครับ จากผู้ตัดสินอีกครั้งครับว่าจะให้ใครเป็นผู้ชนะครับก็รอจนกว่าหมดยกครับตอนนี้ก็ถือว่าในช่วงปลายยกเต็มที่แล้วล่ะครับ เอาละเรามาดูภาพช้าครับก่อนที่จะหมดยกที่ 5 ครับ นี่ครับช่วงต้นๆนั้นถือว่ามีเสียงเฮครับของทางด้านชวาทอง ในช่วงต้นน้ำเรี่ยวแรงยังดีมีอาวุธแม่โจมตีชวาทอง โจมตีใบเตยนี่ทำท่าจะแม่มีแกว่งเหมือนกันครับนี่หมัดครับเต็มเต็มครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็แม่ก็ทางด้านใบเตยก็คิดทบต้นทบโลกเลยครับแล้วก็มาดูมาฟังผลการให้คะแนนอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
Ladies and gentlemen, after five round insertion, and the referee give the same score. Give the winner 49 and 47. The winner by unanimous decision. The winner, Red Corner. And congratulations again for the winner, Baitoey Ohm Satun.